แสดงว่าคือมาแต่พุ่นกะบบได้แบบว่าว่าคนลญาตินําบ่ได้อันน่ะใส่โซ่ได้เดี๋ยวนี้แม่นบ่ปเปอยได้เนาะเด็กคะแนนพ่อบอกพังคว่ำเพิ่นแต่ไปเพิ่นบ้าไปโบดกับผาไปโบดเนาะเออมาเฮือนแม่นเฮาต้องไปไปอันน่ะแล้วก็สิเต้ต้องมาซื้อดีเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแน่นต้องนั่นแหะถือว่าบ้าจิตใ้ดูค่าเพิ่มเด้นเป็นมาเชื่อเรื่องอาหารอันไอ้จิตด้วยกันอาหารแล้วเนาะเอ้ยมีนะมีนะมาเชื่อเด้อ แมนเจ้าหญเท่าไรเจ้าเทอะไรเจ้าสามเจ้าสามน้องเล็บคูนี่คูนี่ชาวปีไอจินแต่ก็น้องมีอน้าด้วนนต่มีน้าคืนรอบองมนี้ตอนรอบแรกยังืนนี้ยังเอาไม่คืนอีกเออใส่ขีบ้เอาบอกคีบ้วน่ะเออีบ้อดีกว่พวกินเ

กาบทักทายสบายดีพพ่่่อแมีน้อง FC เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเลยบอกว่าอยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องกันยินดีตอนหับเข่าสู่ซองของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเซนเคยเด้อเนาะตอนนี้น้องพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองก็อยู่ที่เฮือนเนาะอ่าอยู่ในบรรยากาศตอนเศร้าพี่น้องเลยอ่ามีทางอ่าบ่าวกัไพเนาะแล้วก็ทั้งนะอ่าเอตาเพิ่นอ่าเพิ่นมาอุดหนุนนำปั้นเพิ่นว่าเนาะ อ่าเพื่นกับบอนด้มาเพื่นหนึ่งเพื่เดียวบอนด้มาสองคนเท่านี้เลยพี่รองเลยอ่าพาน้องเต้าเพื่นมาเพื่นว่าน้องเต้าเพื่นอยากกินน้ำปั้นมาเนาะอ่าเดี๋ยวสีเขาไปหาก่อนแต่ว่าคือเห็นแต่สองคนไปทางไหนเด้เนาะไปเรื่อยๆเนาะผู้น้อยเห็นเด็กน้อยออสบายดีสบายดีไปเยี่ยมผู้นน้อยเอาแหละอ่าคือดีที่เจ้าเหนือพาดูข้ามาอุ่นนุนเลยบวะมามาเพิ่อนใเชาเลยบ่ คนมาหันบวจิตเปิดคนายคนน้อยมากคนยเสร็จก่อนดิ้น้ำมูกไหลบ่ไปหาคนน้อยมาไปดีน้อยาอเออเออมาแล้วตีนงเออเออบาตอน้องของน้องชม่นเนาะข่เคื่อง เอาเอออันนี้สองพันตัวนี้อันนี้เด้อันนี้พันหนึ่งอันนั้นนะอได้ชิปอันนั้นเนาะโอ้บมมีน้ำพันเห็ดเอ๊ะเล็กน้อยชื่ออ่านั่นแหละพี่รองเลยอัดึงเสื้อโอ้ลูกเออบอชัยเพื่อนสบายดีสบายดีนี่ได้ยี่บ่เนาะอ่บอเป็นยังบอเป็นยังเนาะเพื่อนป้าก่อนเออเด็กน้อยสบายดีด้วยเออเพื่อนก็สบายดีได้เออ เออขึ้นเฮาไปโบถ้าไปโบบ่แม่นกเลยนางปันบรรณาการไปอืมแม่ค่าเฮาแม่ค่าเอ้ยอยู่ทางไหนเด้เออมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วเออเฮาแต่งยังงามําเราเฮ้ยงามจังได๋ล่ะเนาะทั้ง FC เพิ่นก็ชมซิซวว่าโอ้ยสวยๆบ่เนาะแม่นาแงเฮาไปงานนั้นดูนะโอ้ก็เแต่ปาก Mặc ừ. nó sẽ đấy chả nickel không Xe thùng đó mà gì Xe đi này bọc bên này bọc bờ ừ. này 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 bọc ừ. bên này không oh, bên <laughs> này bọc bên này bên này bọc bên này bờ bên bọc bên này bọc nè bọc bên này bọc bên này bọc này bọc bên này bên này bọc bên này điếu này bọc bên đây bên này bên này สองปัทาก็ขีขาวก็ขีขาวเลยขขาวน้องเต๋อ้อาแพน้องเต๋อใช่สีขาวคุณน่ะขาวพี่เว่าี่ี่ีขาพี่มันเป็นนุ่มเป็นนุ่มด้น่ะเป็นนุ่มประชมสี้มาได้นะอือสองอย่างเกวยมีบ่เด้ดนตัวนี้เด็นีเกี่ยกับวยก็ได้เออทั้งน้องมีนาเพื่อนเฮจอจังไรสบายดีแล้บ่เอสบายดีทั้งข่อยก่อนเนอทั้งข่อยทัง ค้องกันเลยกบชางกันไอ้อ้เพื่อนพี่เ้องเพราะว่าเวลามันจำกัดเนาะสีผ like ้าสีผ้ากันไปบูถบอกเพื่อนไ้ี้ไปกมาหน่อยบไป่เอไปบูถพาไปบูถเพนไปงานญาคยาคลักคาเพ่าข้าไปตำรางมูนเพ่อนไอ้เออดีกว่าจะมาเกได้ไหม เออมันหน่เป็นมันก็จะวัดระตูนี่แม่นะผิดทางเลยต่ำเนาะปีนหัวแล้วตีอย่านีเน้ะนางโอ้ไปไทยมามุแบบมวนนี่เนาะไปพ่นงานเด็หน่อยอันนึงี่อัได้สองปีนี่อืหนาวนาวเอาชพันพ่อน่อนังเนาะมันเย็นเนาะอาอชิพันหันแล้วอืมเอาใหม่แม่น้ำบ่น้องน้ำบ่ เอาบวกินแล้วมาอ่อกัาไไปชมเขาแล้วหัวยแต่วมาจักมุ้งเลยนี่ยังมอดเป็ี่มุ้งยังมหดเปลียนเปลี่ยนมุ้งครึ่งเนาะไปถ่าเพิ่นเออไปถ่าเพิ่นบ่ไปบูดดิกำลังกลังมาบอ่ไปบูดที่กันหมือก็ขาบูดอะไิดดิเรายังขาวบูดอะไริดแต่ขาจ่นเจ้าก็ามาจ้ะก็แปมังคโมันไปบูดเลยเชี่ยเลนี่เอา พักเฉียวบูมี่ไม่ฆ่าก็ได้โอ้ยเนาะเห็นแล้ววันนี้ก็ได้อืมไม่ฆ่าไม่เยอะไม่กูจ้าเราคาโดนเติมคุนผู้จัดการไม่ฆ่าไม่ไม่ฆ่าไม่อุดหนุนแน่เด้อเชี่อยู่บ่อขนมนะเชี่อยู่เอาอ่บอนนะมีได้มีกระตุ้นมีเไงกายส่วนใดก็จะเป็นแบบว่าแบบว่าหนวดเด็กน้อยน้ำแน่น่งพันสองพัเนาะแมนแมน ไฟมาเนาะว่าแม่คุก <mesmo> <g Designer> <t ô> ิน uh, นี่ไฟรับได้คุกินนี่น่เออะแม่อะไรพีง้่วุ้แตงิ่่งนล้เ่าแตงเอิ่งแง่้ทางนี้ก็ได้ เมาหนุนด้เนี <S <s uh, ่ยเนอมันเย็นเออมบอกหัาเมื huh. uh ่อ huh. นี uh ้ม huh. oh, so uh. ันม uh ีส huh. ีลมลมแนได้มืนี้ไดู้นาก็เช่องินวัดเออไดินาได้งเน่ยเมนบอกพีไก่นี่ยวัดดินบ่อเอนอคืออยู่เ่เช่งไปเบิ่งกันนะองเลือมัน่น่นี่ยืดหนาเลยเนาะนพอนเลยเมนบอกเสียหนฮะอันเดเมนบอกเออ นี่เลยพี่น้องเอ้คือคืนนี้เวลาไปพ่ออยู่งานบุญคืนนี้มามนถูกไหมมาโมนเนี่ยว่าไฉ่พ่ออยูงานบุญแม่คือพี่แดงพี่พ่อไปนั่งเินกินตรงงูนี่กินจะเไรมือคืนนี้บ่เออการแสดงว่าคือมาแต่พุ่นกะบ่ได้แบบว่าโบคนญานนั่มโบได้น่ะใส่โซ่ได้เดี๋ยวนี้แมนบ่ปล่อยได้ปล่อยได้นาะเด็กนั่นเ่าบอกพังคว่ำเพิ่นแต่ไปบัวไปบวชกับพ้าไปบวชเนาะเออมาเฮือน แม่ถ้าต uh, ้องไปไปน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้นแม่นั่นนะว่าบาจิ๊รดูค่าเพิ่มเน้่อมไอจิดกเออา่เอมินเอมนเแมนเจอยู่เทไรเจอเทไรเจอสามเจาสามน้องเลพนี่พุนี่ชาวปี ไอ้กินตกับน้องมีนาเด้อนเอ้ามีนาคืนดีะเออคืนรอบองมานี้ตอนรอบแรกยังคืน้นี้ยังเอาไม่คืนอีกอืมใสเบอกหนอเใส่ขี้เบเอาบขี้เบ้ะใช่เออขี้เบดีกับพกินได้ใครมุกพี่น้องเคยบ้ายอก่น้องแบบผู้ถาวคนมากว้ายอ นเป็นไก่มุกเลี่ยมเป็นดำสีดำเลยพป็นอ่างเีแก้วนาไข่เบข้เบขเบะเลน้อย่อเล็กน้อยกีอเอออบงน่อะอืมไมาเบืองเบืองเบืองมักปีตัวนี้เป่าโเป็นมือแน่นเนี่นหน่อยกันเนาะอืม ชิมบางนี่ราแส่บก็บอกได้ชิวเอาหัวได้ดูนี่แพงงนะครับนั่นแหละมึงแน่น้องนะเนาะแห้งๆอยากกินเ้อมึงเด้อ่าให้เพิ่นก่อนไปอ่าผุนเนาะมอไห้คนนี่นะน้องมาน่าเพิ่นยังไม่ได้เคยชิมนั่นสีมืองนาะเนว่า ขั้นขันขันโเย็นยินดีขึ้นเงินเอาน้องน้องอันนี้น้องเต้าเนาะขันมาขันโย็นนี่าจีบเงินเลยแมนย็นยี่บ่เยหวานขันมาเสพอยู่โปไดเลเก่าเดินเดินจได้หานเออพงกินเจ้าว่าหากได้ชิเนาะเดือนบ่งสิบทางนุ่มสิบสองดิสองไบเออ ขายโมเพนหมพี <minutes> paid, ่น้องเลยมันเป็นของเด็กน้อยเดี๋ยวเจ้าเราจะขาดทุนเนาะของโมเฟนหนี่น้องมะนาวมาอุดหนุนก็โมได้วาอุนุนจะนำปั่นได้โอ้ไอะไรแย่ยางอยู่เนาะโบกีนเด้อน้องมะนาวเนี่ทีเอินเอิ้น้องมะนาวเนาะบัดนี้เนาะเอเคยดินนยู่ได้ติกิดดินมาเก้นยางเลยนะออ เออบ้ออันนี้คือบ่ติดกับน้องมะนาวเด้เด้อตะกี้เด้ดินร่วกันแหนเนาะดินร่วกันแหนเออบ่ิอยเท่าไอันนี้2 6แต่ว่าเพิ่นก็ยังยังน้อยอยู่เออกยังน้อยอยู่อห่างกัน2-3แม่นๆกบ่ต่างกันปานดเออสิไปตองก้วยอ่อนไป

มื่อไรบางๆเราหยอกไปบางหน้ามัไปทำเป็นได้บ่ด้หลายๆดูมันงูนบ่ได้เป็นยังไงะเดิน่นดนอผงเมื่อไงเนี่ยแม่ิณใหเด้เกินก็ได้เด้เพิ่นว่ได้ยได้จมูก็ใกล้ป่อยไปละเพื่นยังม่ทันได้บ่ตู้นะบาหอนะเออตเออเรายังไม่ได้เกิดเไปยุตรองแล้มาหน่อยผมแต่พกเขายังผ่านดินเยะน้องหรอ่ พันท่พน well. le ่่เขาะตายก็แต่อายุเขาอันสองชั่ปีจำหนาพอก็ได้ปเลยนะแ่เืมอเนาะแั่งไปอาแล้วยู่อามาเวียนได้มาเวียนชื่อพมาใม้เนมาแล้วก็ให้ฉดานพี่กีเห็นดานนี้้วไงวะออนี้เอออ้าว่แม่เมา่จ้าไปหาคนันไปหายเลยอยู่หากัน เพิ่นเพิ่มมาเพิ่เห็่เพิ่มยกให้เพิ่นาเพิ่มมาแต่ตอนน้อยตอนเพิ่มมาเจัทีมาแต่เพิ่มลางน้อยบัดนี้มามาบริ้งใหญ่แล้วเมอแมนๆๆบวันนี้ก็คือนินคาวาชิตองมุของน้ํเพิ่มได้นี่นาะแม่นบ้างมงูพอเบิแลดวบ่่าตู้ชิดวันนพ่อเบิรและวบงูพ่อเบิที่นี่นะมีมดแม็กซย่างนพ่อนเพิ่นครับเบิดไดเด้อเนนะเออเพิ่นฮับเบิดบ่นะ จำบ้ากะปุเพื่อนเขาก็อยู่ในนี่ก็ชื่อนีอยากให้ลูกค้ากินในไลน์ได้ซะจะได้ติดใจเออคได้ใช้ได้ใช้ทั้งลุ่มให่โอ้กใช้ทั้งกลุมทั้งเครื่องบอกเมนยังให้กินได้แบบพิเศษพิเศษได้ใช่แหงมาดได้ด้นี่นะแต่เช่าเลยก้อนมูได้ด้นี่เออไป อันน hmm. uh, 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 ี between, uh, ้เป็นเท่าไหรเป็นเงินบตอ่ะออันนี้น่ะอันอันะ10เด้เอานี่นึงเเอออันนี้เออ12ป14เนาะอืม0 0 0ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้2 0 0 0อืมตัวนกระปุกอันละ1,000บแม่นเอ้ย10น่ะเออเพิ่นกได้เนาะพอพี่น้องอืม45บ เอก้อนค่ะสามก้อนว่าให้เ้ืนนะ้มสามสามบล็เ็ด้เจ้าบกบอกันไปหนึ่งเป็นเก้าเนาะเป็นสิบด้เออเป้ยนอะไทางน้ำปั่นนทางน้ำปั่นก็จอกจอกละจอกละสิบพันได้สามสิบห้าเป็นสามสบสองพันสามสิบสิบแล้วสี่พันสามสิบสี่พันสามสิบสี่พัน Long Long Sim Long Long Sim mừng luôn Long Sim mừng luôn xong xong giang đây đó Sử Khác khác vô nó đây kìm kìm bạn cho Đây vô Bỏ khuyên xin mừng rồi chưa Xe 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 ขาดเกี่ยวดาเรื่องเนาะมาอุ่นนูนในเด้อมาหุ่นนูนในเลยในเลยหุ่นย่างย่างขูงเพื่อนี่ห้องน้ำนะทังนี้เด้อทังนี้บ่มีที่ทังนี้อ่าทางด่างทางทางทำเองหุ่นเออนั่นแหละพี่นเรื่องเลยกินหลายพูดดิเออพูดแหละห้องน้ำก็คือว่าเนาะเพราะว่า คือเพิ่นพัน affiliated. พ่นไปนี่เพิ่นยังที่พิ่นมาเพิ่นยังี่ไปเพวกนเ้พันผ่าได้สวยยังบริถามยังบริหารเนาะบอกกัแพันนะเพราะว่าเขาการก็ลงมาทั้งเล็กนะแต่เป็นมาเพราะว่าเห็นทั้งยี่สิบพันว่าคือคือทั้งน้องเพิ่นเป็นนี่คือต้องได้กินยาตลอดเนาะกินยาตลอดการน้องทาน้องมีสติ้ที่กะต้องกินยาตลอดเนาะถ้าตอนเราบริมีสติ้ในเราบริอยากเดย คือช่วงอ่าว่าโคเรียเนาะเพิ่นเพิ่นล่ํสู่นี่เออมีหยังบ่กินมีแต่บ่ยอมกินนั่นเนาะแบบแบบสติเนาะยังแบบยังบ่ฮู้เนาะยังบ่เออีเรื่องบ่ได้เออเรื่องหมดแล้วนค่ะคือว่าดีขึ้นหลายเนาะแม่นๆแต่ว่ากคือเว้าเนาะพอพี่น้องยังแบบหักน้องเพิ่นยังยังเว้าแบบน่ะ ตลกตลกไปเรื่อยๆเนาะเจ้าเจ้าบมเมนแบบแบบนี้บันไดเลยพอจ่าบทจิตเคยเคยเห็นมาแต่ยังยังยังโบ่บันไดไปบ่บันไดไปโบ่ขอบใจไดๆเด้อขอบใจใดๆด้วยขอบใจขอบใจ สอคอท่อนเท่าไเออได้ตามดูเออถึกแล้วอนุนไเรื่อยโอเคอเคเอสบายดีเด้สบายดีน้ำอ่าสบายดีน้องคนนําโอเคเออโดยคุณ้กอบใจหลายเดิเอิเดินอ่าอยู่ดีไแหอยู่ีสบาดีสบายดีเนาะมาาห้าจดเป็นคนนโอ้ได้ได้ยินดียินดี โอ้น oh, no oh, ้องพี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าที่ว่าทางเอ้ยเพิ่นพาอ่ามาเนาะอ่าพาอ่าน้องน้องมะนาวบ่ได้น้องมะนาวเพิ่นมาอุ่นหนแต่เช้าแฮมานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าแล้วก็คือทาง้านเฮาเนาะพอพี่น้องกยังยังอยู่อ่ายังบ่ันได ตั้งน้องพ่อพี่น้องอยากตั้งไว้ไอยู่แต่ว่าก็คอยเป็นคอยไปคือว่านะพี่น้องเลยมีประเภทพวกของลินของกินของกินก็จิวประมาณนี้พี่น้องเลยกต่เบิด์เป็นน้ำเน่แล้วน้องพ่อพี่น้องอันนี้พร้อมน้องพ่อพี่น้องเลยเบิด์เป็นน้ำเน่อันนี้ก็เป็นเครื่องปั้นน้องพ่อพี่น้องก็ชิวในประมาณนี้แล้วก็จะเป็นประเภทพวกของด่นเล็กน้อยน้ำแน่พี่น้องเลยเดี๋ยวเมื่อไหร เดี๋ยวเมื่อหน้าเดี๋ยวว่ามีล้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวชืซื้อประเภทพวกก็อนอ่าของกินหรือว่าประเภทพวกหางมะพริกแป้งนัวแบบนี้เห็นนะพี่น้องเลยเครื่องแบบผู้รับผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้นเนาะตอนนี้เรา,าเอาเหยดดิ้งหน้อยไปก่อนมีทั้งรถทั้งล้านน้ำเนยน้ำพี่น้องนเลย่นี่เดย์ตั้งขายแบบนี้เลยพี่น,น,อน,นอ้องเลยเพราะว่ายังมาทันหาแล้วเทื่อเนอะอาะยังมาทันได้สำเร็จเทือ่อพี่น้องเลย ก็ว่ากนะปุกันอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอไม่เนาะยังไม่ังีพี่น้องเอ้ยอก็คือว่าเนี่ยก็ยังบ่ทันได้สําเร็จอ่ายังบ่ทันได้ซื้อเนาะอก็สิกออกมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณประมาณ2เสาเนาะจากนี่มาเนาะพวกพี่น้องจากนี่มานี่แ่อ่าจากนี่มานี่นําแน่ก็สิว่าฮะ นะเอออ่าโดยโดยกันแหละน้องพี่น้องก็เดี๋ยวสีอ่าผากันไปเวียกพี่น้องบริจิตเองก็จะออกไปเห็ดเวียกทั้งน้องมิน่า่นกับเผาหานเดินในกระขายอ่ามันมันอ่ารอบเศร้าเลยมันนี่เนาะมาแบบว่าสดสด้อนทออ่มาแบบกระทันหันเลยยังกระชันได้แบบอ่าเตรียมตัวยังได้นะอ่าทั้งเอ่นกับผาอ่าทั้งน้องมะนาวเพิ่นมาเพิ่นว่า nông bán ao và này nó lươm là bẹp giật ơn vào nông tàu với chị liền cái này nó cả thứ ba hâu nó có phi đông hoặc cả bẹp ô đi chạy nó hả ba bà hiện là tại càng không phân đi khuyến leo ừm, nông thương nó bàn bò Eh, nenek bilang ke คือสีประมาณนี้แหละสิเนาะจังใดก็เปิงก็ลังใจให้บัจจิตเน่เด้อเนาะพ่อพี่น้องไอ้กับต้นคูนนี่ก็บ่ได้าบังองพ่อพี่น้องยังสี่แบบว่ามานี่ดีเดอยู่เนาะจากมานี่มานี่เนาะสาวนะพี่น้องห่อนี่ได้เนาะเอาจังใดก็เปิงก็ลังใจให้เนาะพ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอฟซีลายลายเด้อเนาะอ่าจะใส่ใบเตยเพิ่มได้เนี่เนาะ มีเขียวเนาะพ่อพี่น้องหอมแด้นี่เนาะหอมกุ้มๆๆเนาะกะคือสิประมาณนี้แหละอ่าตอนนี้ก็ลงทุนก็ยังบ่ทันได้แบบว่าหลายเทื่อเนาะอ่าเดี๋ยวสิอ่ขยายทลเทื่อน้อยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยิเงก็ได้ไปซะเนาะพอพี่น้องจังได๋ก็คือว่าเด้อเนาะขอให้ทาง FC บดทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าน้องอ่ามีนะอ่าสบายดี โดยโดยโดยโอเคพี่รองเลยยูดีมิเฮงบัสทุกคู่ทุกคนเดอ้อนาอฮะสำหรับคลิปนี้ทางบัจจิตเองของกขอาคำว่าสบายดีสบายดีเดอ้อน้องพี่น้องโอเค